สวัสดีค่ะ ราคาทองวันนี้ หก กันยายน หกเจ็ด ปรับลงอีกแล้วให้ไวเลย เทียบราคาปิดวานนี้ ราคาทองวันนี้ หก กันยายน หกเจ็ด สมาคมค้าทองคำประกาศราคาเช้านี้ ปรับลงอีกแล้วเทียบราคาสุดท้ายวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา ทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นห้าร้อย บาท วันที่ หก กันยายน หกเจ็ด สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำประจำวันที่ หก กันยายน หกเจ็ด ปรับลง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเปรียบเทียบกับราคาปิดวานนี้ โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นห้าร้อย บาท อ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำที่เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์เมื่อเวลา เก้านาฬิกาหกนาทีที่ผ่านมา ทองคำแท่งในประเทศราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่น บาท ตามประกาศครั้งที่หนึ่งประจำวันนี้ สำหรับทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดหกศูนย์ บาท ขายออกที่ราคา สี่หมื่นห้าร้อย บาท ขณะที่ราคาทองคำตลาดโลกโกลสปอตอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบสี่จุดห้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ สรุปราคาทองคำวันที่ หก กันยายน หกเจ็ด ประกาศครั้งที่หนึ่งทองแท่งรับซื้อบาทละ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่น บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดหก บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นห้าร้อย บาท ขอบคุณข่าวสดค่ะ